คลารีคอลลาเวมีทั้งความรวยอำนาจ และชีวิตสมรสที่ดูสมบูรณ์แบบกับริชาร์ด คอลลาเวเจ้าพ่อเทคโนโลยี จนกระทั่งเธอค้นพบว่าเขามีสัมพันธ์ลับกับเลขาสาวมายาเอลิส เพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมาริชาร์ดถูกพบเป็นศพในห้องทำงานของตัวเองถูกแทงถึง สิบสอง แผล ทั้งสองผู้หญิงต่างมีแรงจูงใจแน่นหนาเกินหัก เรื่องที่เริ่มจากรักสามเศร้าบนหอคอยแก้วกลับกลายเป็นใยแมงมุมแห่งความลับการทรยศ และฆาตกรรมที่ไม่มีใครคาดถึง ริชาร์ด คอลลาเวมีทุกอย่าง เพนท์เฮาส์ใจกลางชายโกชาโชครถพร้อมคนขับและตำแหน่งที่ทำให้ทุกห้องประชุมผู้บริหารต้องเงียบเมื่อเขาเอ่ยปาก อายุ สี่สิบเจ็ด ปีเขาสร้างบริษัทเกิดใหม่ ขนาดเล็กให้กลายเป็นบริษัทพันล้าน หน้าปกนิตยสารคำปราศัยที่นักศึกษาธุรกิจท่องได้ แต่เบื้องหลังภาพลักษณ์ไร้ที่ติคือชายที่หมกมุ่นกับการควบคุม เขาอยากได้โครงสร้างความภักดีและการเชื่อฟังแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่มีใครเคยกล้าขัดใจเขา และไม่มีใครเคยเข้าใกล้บัลลังก์ของเขาได้เลย จนกระทั่งมายาเอลิสเข้ามาในชีวิต เธออายุ ยี่สิบแปด ปีคมกริบสงบเสงี่ยมเกินวัย ประวัติทำงานแค่บริษัทขนาดกลางไม่โดดเด่นอะไร แต่ท่าทางมั่นใจและความแม่นยำเงียบๆในการสัมภาษณ์ทำให้ริชาร์ดสะดุดตา ไม่ถึงเดือนเขาเลื่อนตำแหน่งเธอเป็นผู้ช่วยผู้บริหารส่วนตัว ให้จัดการฝ่ายลับตารางเดินทางแม้กระทั่งเรื่องครอบครัว เธอปรับตัวเร็วอยู่ดึกและไม่เคยปฏิเสธงานพิเศษ เพื่อนร่วมงานเห็นการก้าวกระโดดของเธอแต่เลือกเงียบ ไม่มีใครกล้าตั้งคำถามเรื่องรสนิยมของประธานกรรมการบริหารถ้ายังอยากมีงานทำ ไม่นานคำซุบซิบก็เริ่มแพร่ คนเห็นมายาอยู่ในห้องริชาร์ดจนดึกดื่น เห็นเธอติดตามไปดินเนอร์ส่วนตัวไปประชุมสุดสัปดาห์ที่ไม่จำเป็นต้องมีเลขา แต่ไม่มีหลักฐานชัดเจนไม่มีข่าวฉาว ใครอยากส่องใกล้กว่านี้ก็ถอยทันที ริชาร์ดมีอำนาจมากเกินไปส่วนมายาดูฉลาดเกินกว่าจะพลาดง่ายๆ เก้าเดือนผ่านไปทั้งคู่ทำงานประสานกันอย่างลงตัว มายารู้จักนิสัยเขาดีกว่าทุกคน เมนูกลางวันอารมณ์สัญญาณเล็กๆเวลาเขาเริ่มหงุดหงิด ในที่ประชุมเธอรู้ว่าเขาต้องการอะไรโดยไม่ต้องเอ่ยปาก กรองสายเรียกเข้าจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ด้วยความแม่นยำทหาร แต่เบื้องหลังรอยยิ้มสุภาพบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง สมุดโน้ตที่เคยเต็มไปด้วยลิสต์งาน เริ่มมีบันทึกส่วนตัวข้อความลับและภาพร่างแปลกๆ เธอเริ่มล็อกลิ้นชักแม้ในเวลาทำงาน ท่าทางเริ่มระวังตัวมากขึ้น บางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว แล้วความผิดปกติครั้งแรกก็เกิดขึ้น เช้าวันจันทร์ริชาร์ดหายหน้าไปจากประชุมนักลงทุนสำคัญ เป็นดีลใหญ่ partner บินตรงจากต่างประเทศ มายามาถึงก่อนใครจัดห้องประชุมตอบคำถามด้วยข้ออ้างสงบ บอกว่ามีเรื่องครอบครัวฉุกเฉิน ประชุมถูกยกเลิก บ่ายวันนั้นเธอสั่งให้พนักงานกลับบ้านเร็วอ้างว่างานซ่อมบำรุงอาคารกระทันหัน หลายคนงงแต่ไม่มีใครกล้าถาม เธอคือผู้รักษาประตูของริชาร์ด ค่ำวันนั้นเมื่อแสงไฟเมืองเริ่มระยิบระยับบนตึกกระจก คลารีคอลลาเวภรรยาของเขาโทรแจ้งตำรวจว่าริชาร์ดหายตัว เขาไม่ได้กลับบ้านเมื่อคืนโทรศัพท์ปิด ไม่ติดต่อลูก ไม่ตอบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ไม่กดเงิน คนขับไม่ได้ไปรับสถานที่สุดท้ายคือที่สำนักงาน วันต่อมารถของริชาร์ดถูกพบในลานจอดรถใจกลางเมือง ไม่มีร่องรอยถูกรื้อกระเป๋าโน้ตบุ๊กยังอยู่เบาะข้างๆ กระเป๋าสตางค์อยู่คอนโซลกลาง ไม่มีรอยงัดไม่มีร่องรอยต่อสู้ กล้องวงจรปิดจับภาพเขาเดินเข้าลิฟต์เมื่อคืนก่อนแต่ไม่เคยจับภาพเขาออกมา กล้องทางออกมีช่วงดับสิบนาทีเนื่องจากระบบขัดข้อง เมื่อภาพกลับมารถยังอยู่แต่ริชาร์ดหายไปแล้ว ความตื่นตระหนกเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว สื่อรู้เรื่องหัวข้อข่าวระเบิด ประธานกรรมการบริหารบริษัทเทคโนโลยีหายตัวในชิคาโก มหาเศรษฐีหายไร้ร่องรอย แผนการบริษัทหรืออื้อฉาวส่วนตัว หุ้นบริษัทร่วงกระฉูดในชั่วข้ามคืน พนักงานถูกสั่งให้ปิดปาก มายาถูกเรียกสอบแต่เธอยังสงบ บอกว่าริชาร์ดเคยพูดว่าอาจหายไปสองสามวันเพราะเรื่องส่วนตัว เธอไม่เห็นอะไรผิดปกติ ให้รายละเอียดการกระทำของตัวเองครบถ้วนดูร่วมมือ แต่สายตาของเธอซ่อนอะไรบางอย่างที่หน้ากากไม่อาจปิดบัง การสืบสวนหันมาที่ภายใน ตำรวจค้นสำนักงานของริชาร์ด ห้องสะอาดเอี่ยมโต๊ะเรียบร้อย แต่รอบที่สองทีมนิติเวชเจอกล้องลับใต้ชั้นหนังสือ ตั้งมุมจับภาพทั้งห้องโดยไม่ให้ใครสงสัย ภาพสุดท้ายริชาร์ดเดินวนในห้องเขียนอะไรบางอย่างในสมุดโน้ต ดึงหน่วยความจำแบบพกพาออกมามองตรงกล้องแล้วภาพตัดดับ สมุดโน้ตเล่มนั้นหายไป ในเวลาเดียวกันตำรวจสะกดรอยมายา อพาร์ตเมนต์เรียบง่ายของเธอเผยมากกว่าที่คาด ในลิ้นชักล็อกมีจดหมายส่วนตัวถึงริชาร์ด ไม่ใช่จดหมายรักแต่เต็มไปด้วยความโกรธข้อกล่าวหา เธอเขียนถึงการทรยศคำสัญญาที่แตกสลายความลับที่รู้กันแค่สองคน บางหน้ากระดาษเปื้อนคราบน้ำตาแห้งบางหน้าถูกฉีกแล้วติดกาวกลับ แต่ที่ชวนขนลุกที่สุดคือสิ่งที่อยู่ใต้จดหมาย ภาพถ่ายจำนวนมากบางภาพถ่ายในงานบริษัทบางภาพแอบถ่ายจากระยะไกล เป็นริชาร์ดในที่ต่างๆกับคลารีบางภาพคนเดียวบางภาพที่ลานจอดรถนั่นเอง ไม่มีภาพไหนถ่ายล่าสุด ตำรวจมีคำถามมากกว่าคำตอบ มายาตามสะกดรอยเขาหรือเธอกำลังเก็บหลักฐานอะไรที่ลึกกว่านั้น การหายตัวของริชาร์ดเป็นเพราะรักร้าว แผนการที่คำนวณไว้หรือมีคนที่เขาไว้ใจร่วมด้วย คำตอบอยู่ที่ที่ไม่มีใครคาดถึง ตำรวจไม่รอช้าเมื่อเจอจดหมายและภาพถ่ายในอพาร์ตเมนต์ของมายา เธอถูกเรียกสอบอีกรอบเธอยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิด อ้างว่าริชาร์ดให้เธอติดตามความเคลื่อนไหวบางอย่างเพื่อความปลอดภัย คำอธิบายที่ฟังไม่ขึ้น แต่ยังไม่มีหลักฐานหนาแน่นพอควบคุมตัว เธอกลับบ้านพร้อมเงาของความสงสัย ตำรวจขุดอดีตของมายา พบว่าเธอเปลี่ยนชื่ออย่างถูกกฎหมายเมื่อหลายปีก่อน ชื่อเดิม นาโอมิฟิน ผูกโยงกับบันทึกเยาวชนที่ปิดผนึก บ่งบอกถึงวัยรุ่นที่วุ่นวายที่เธอพยายามฝังกลบ ยิ่งไปกว่านั้น เธอเคยแจ้งความคุกคามเจ้านายเก่า ที่หลังจากนั้นไม่นานเจ้านายคนนั้นก็หายตัวไปต่างประเทศ คดีนั้นไม่เคยคลี่คลายไฟถูกปิดเงียบ มายาไม่ใช่แค่คนสุดท้ายที่เห็นริชาร์ดอีกต่อไป เธอคือคนที่มีประวัติดราม่าที่ทำงานและความโกรธที่ซ่อนไว้ ตำรวจเริ่มสแกนร่องรอยดิจิทัลของเธอ พบว่าการสแกนบัตรเข้าสำนักงานดึกๆ ตรงกับวันที่ริชาร์ดมีนัดเจรจาควบรวมกิจการสำคัญ ดีลที่เงินหลายร้อยล้านเคลื่อนไหว เธอไม่มีเหตุผลต้องอยู่ที่นั่นและอธิบายไม่ได้อย่างน่าเชื่อ ในขณะเดียวกันตำรวจย้อนกลับไปดูชีวิตส่วนตัวของริชาร์ด คลารีภรรยาดูเสียใจอย่างสุดซึ้ง ออกแถลงข่าวน้ำตาเล็ดขอให้ผู้รู้เบาะแสแจ้ง แต่ไทม์ไลน์ของเธอมีจุดที่ไม่ตรง ข้อมูลโทรศัพท์ชี้ว่าเธออยู่ใกล้สำนักงานคืนที่ริชาร์ดหาย ทั้งที่อ้างว่าอยู่บ้านทั้งคืน เธอบอกว่าแค่ขับรถเล่นเพื่อระบายแต่ตำรวจไม่เชื่อ แรงกดดันต่อมายาเพิ่มขึ้นเมื่อตำรวจกลับไปวิเคราะห์กล้องลับที่ริชาร์ดติดตั้งเอง ภาพสุดท้ายริชาร์ดอยู่ในห้องคนเดียวดูตื่นตระหนก เขียนอะไรบางอย่างในสมุดมองประตูบ่อยๆ เหมือนกลัวใครบุกเข้ามา แล้วเสียบหน่วยความจำแบบพกพาคัดลอกไฟล์ ชื่อโฟลเดอร์บนหน้าจอทำให้ตำรวจนิ่งอึ้ง แผนสำรอง ประกัน และ ชู้ ไม่กี่วินาทีภาพตัดดับ โน้ตบุ๊กของริชาร์ดไม่เคยเจอมีแต่กระเป๋าเปล่าในรถ สมุดโน้ตหายไป ตำรวจสงสัยว่าใครก็ตามที่พาริชาร์ดไปเอาของเหล่านี้ไปด้วยเพื่อกลบความลับ ระหว่างนั้นโลกธุรกิจยังหมุนต่อ การหายตัวของริชาร์ดทำให้ตลาดแตกตื่น นักลงทุนขู่ถอนทุน ผู้บริหารแย่งเก้าอี้ คณะกรรมการเริ่มวางหมากยึดอำนาจกลัวชื่อเสียงจม มายากลับมาทำงานชั่วคราวแต่เพื่อนร่วมงานหลบหน้า คำซุบซิบตามเธอไปทุกโถงทางเดินแม้แต่ยามยังมองเธอด้วยสายตาระแวง ตอนกลางคืนมายานอนไม่หลับ ล็อกประตูทุกบานเช็คหน้าต่างสองรอบ เริ่มมีสายโทรเข้าหลังเที่ยงคืนเสียงเงียบมีแต่ลมหายใจเบาๆ เธอพยายามเพิกเฉยแต่ใจสั่น ไม่รู้ว่าใครพยายามขู่ให้เงียบหรือแค่จิตเธอคิดไปเอง ตำรวจตัดสินใจเรียกมายาเข้าอีกครั้ง หลังพบว่าริชาร์ดทำประกันชีวิตใหม่ แปด ล้านดอลลาร์เมื่อสามสัปดาห์ก่อนหายตัว ผู้รับผลประโยชน์ยังคงเป็นคลารีทั้งที่ชีวิตคู่กำลังย่ำแย่ เมื่อถูกสอบสวนหนักมายาเริ่มตั้งรับ ยอมรับว่าเธอกับริชาร์ดสนิทเกินนายจ้างลูกน้อง แต่ปฏิเสธการวางแผนทำร้าย บอกว่าริชาร์ดดูหวาดระแวงช่วงหลังมั่นใจว่ามีคนตาม เขาเลิกใช้โทรศัพท์บริษัทเริ่มใช้เครื่องเผา แม้กระทั่งเปลี่ยนกุญแจห้องทำงานโดยไม่บอกใคร ตำรวจตรวจสอบแล้วจริง แล้วพลิกผันที่ไม่มีใครคาด มีสายลับโทรเข้าตำรวจอ้างมีข้อมูล บอกว่าริชาร์ดไปพบผู้บริหารคู่แข่งก่อนหายตัวไม่กี่วัน คนนั้นขู่จะเปิดโปงเรื่องชู้กับมายาถ้าไม่ยกเลิกดีลควบรวมที่อาจทำให้คนตกงานนับร้อย สายตัดก่อนตามรอยได้ แต่ทำให้คดีมีมุมที่สาม ริชาร์ดกำลังเล่นกับไฟหลายด้านชู้ชีวิตคู่พังดีลธุรกิจที่สร้างศัตรู ตำรวจตามผู้บริหารคู่แข่งแต่ไม่เจอหลักฐานเชื่อมโยงโดยตรง แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าดีลนั้นมีคนพร้อมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องอนาคตตัวเอง ความจริงข้อหนึ่งชัดเจน มายาเก็บซ่อนอะไรบางอย่าง จดหมายภาพถ่ายความหมกมุ่นในการจดทุกการเคลื่อนไหวของริชาร์ด ไม่มีทางอธิบายว่าเป็นงานเลขาธิการธรรมดา แต่ก่อนที่ตำรวจจะจับเธอในข้อหาขัดขวางกระบวนการยุติธรรม เบาะแสใหม่ก็ระเบิดคดี บริษัทรักษาความปลอดภัยเจอกล้องลับที่สองในลานจอดใต้ดิน เป็นกล้องที่ริชาร์ดติดตั้งเองหลังเลิกงาน ภาพแสดงมายามาถึงลานจอดคืนที่ริชาร์ดหาย ยืนอยู่ใกล้รถเขานานเกือบสิบห้านาทีมองซ้ายขวาแล้วหายออกจากเฟรม หลักฐานนี้เพียงพอให้เรียกเธอเข้าสอบสวนหนัก ครั้งนี้ตาของเธอเริ่มกลัวหน้ากากสงบเริ่มร้าว แต่ก่อนจะบีบเธอแตก หลักฐานใหม่ก็โผล่มาทำให้ทุกอย่างซับซ้อน การตรวจรถที่ทิ้งไว้เจอคราบเลือดเล็กๆใต้พรมเบาะหลัง มองข้ามไปตอนแรก ผลตรวจยืนยันเป็นเลือดของริชาร์ด การทำร้ายไม่ใช่แค่ทฤษฎีอีกต่อไป เป็นข้อเท็จจริง ตำรวจเผชิญความเป็นไปได้ที่น่าสะพรึงกลัว ริชาร์ด คอลลาเวย์อาจไม่ได้แค่หายตัว เขาอาจตายไปแล้ว และผู้หญิงสองคนที่ใกล้ชิดเขาที่สุด ภรรยาและเลขา ถูกพันธนาการด้วยใยแห่งความลับการทรยศ และคำโกหกที่ซับซ้อนยิ่งกว่าที่ใครจินตนาการ ต่อไปนี้คือส่วนที่เหลือทั้งหมดแบบไม่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษแม้แต่ตัวเดียว การเจอเลือดริชาร์ดในรถตัวเองเปลี่ยนโทนคดีทั้งหมด จากคนหายกลายเป็นฆาตกรรมสงสัย ถึงปริมาณเลือดจะน้อยแต่บ่งบอกถึงความรุนแรง เกิดในรถหรือก่อนถูกย้ายเข้าไป ชัดเจนว่ามีคนวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อให้ริชาร์ดหายไปจากโลก ตำรวจโฟกัสที่หน่วยความจำแบบพกพาที่เห็นในกล้องสำนักงาน หลังรื้อห้องครั้งที่สามในที่สุดก็เจอ ซ่อนอยู่หลังฉนวนในช่องผนังใต้โต๊ะ ติดเทปไว้ในโพรงที่เห็นได้แค่ถอดแผ่นออก ในหน่วยความจำนั้นมีไฟล์นับร้อยบางไฟล์เข้ารหัสบางไฟล์ตั้งชื่อตรงไปตรงมา สร้างในช่วงสองเดือนสุดท้าย มีบันทึกสายโทรศัพท์ลับภาพถ่ายเอกสารจดหมาย electronic capture ชัดเจนว่าริชาร์ดกำลังเก็บหลักฐานข่มขู่ โฟลเดอร์ หลักฐานชู้ มีภาพมายาเข้าออกอพาร์ตเมนต์เขา เวลาเข้าหอพักโรงแรมตรงกันใบเสร็จทริปสุดสัปดาห์ โฟลเดอร์ ฆาตกรรมสาม มีข้อความจากบัญชีลับขู่ให้ยกเลิกดีลควบรวม ไม่งั้นจะปล่อยข้อมูลส่วนตัวทำลายเขา แต่ที่ช็อกที่สุดคือโฟลเดอร์ ประกัน เป็นเอกสารสแกนสัญญาหลังสมอนสลับ ระบุว่าถ้าคลารีถูกพบว่าทรยศไม่ว่าจะด้านการเงินอารมณ์หรืออาชญากรรม เธอจะเสียสิทธิ์ในทรัพย์สินทั้งหมด เอกสารยังไม่ยื่นแต่ริชาร์ดเซ็นแล้ว ไม่กี่วันก่อนหายตัว เขาไม่ไว้ใจภรรยาอีกต่อไป ตำรวจย้อนดูบันทึกเข้าอาคารและกล้องลานจอด คืนนั้นมีกล้องหลักดับแต่กล้องอาคารข้างเคียงจับภาพได้ รถอเนกประสงค์สีดำจอดติดเครื่องใกล้ทางออกนานกว่าหนึ่งชั่วโมง สติกเกอร์หลังกระจกตรงกับรถที่ลงชื่อคลารีคอลาเว ข้อมูลโทรศัพท์ของคลารีแทบไม่มีสายหรือข้อความคืนนั้น แต่ตำแหน่ง จี พี เอส ชี้ตำแหน่งใกล้สำนักงานทั้งที่เธอบอกว่าอยู่บ้าน เมื่อถูกซักเธอบอกแค่ไปซื้อกาแฟดึกแล้วขับรถเล่น แต่เริ่มตัวสั่น แล้วพลิกผันที่ไม่มีใครเห็นมา ตำรวจเจอโกดังเช่าภายใต้ชื่อเก่า นาโอมิฟิน นอกเมือง ข้างในมีอุปกรณ์สอดแนมกล้องส่องทางไกลสแกนเนอร์โทรศัพท์เผาหน่วยความจำแบบพกพาหลายอัน ในหน่วยความจำหนึ่งโฟลเดอร์ การพบปะ เป็นไฟล์เสียงการคุยโทรศัพท์ของริชาร์ดกับคลารี ริชาร์ดกล่าวหาคลารีว่าสมรู้ร่วมคิดกับคนนอกเพื่อทำลายเขา บอกว่ารู้ว่าเธอรั่วไหลข้อมูลและจะเปิดโปง อีกโฟลเดอร์ เพื่อนร่วม มีบันทึกเสียงมายาคุยกับคลารี เสียงต่ำตึงเครียดอึดอัด ทั้งคู่พูดถึงพฤติกรรมของริชาร์ดว่าเขาชักจูงทั้งคู่ และอาจแก้ปัญหาด้วยกันได้ ประโยคหนึ่งเด่นชัด เราทั้งคู่รู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง แต่ถ้าเขาไม่อยู่แล้วใครก็ไม่ชนะ บันทึกยาวแค่ ยี่สิบสาม นาทีแต่เปลี่ยนคดีทั้งหมด จนถึงตอนนี้มายากับคลารีดูเป็นศัตรูกัน แต่ตอนนี้ชัดเจนว่าพวกเธอเคยติดต่อกันอาจร่วมมือแต่พันธมิตรนั้นเปราะบาง ตำรวจสันนิษฐานว่า คลารีอาจรู้เรื่องชู้จากกล้องสอดแนมที่ริชาร์ดติดตั้งเพื่อป้องกันตัวเอง คลารีที่เคยสงบเสงี่ยมในที่สาธารณะอาจติดต่อมายาลับๆ เสนอเงินหรือเหตุผลทางอารมณ์เพื่อเผชิญหน้าริชาร์ด มายาที่โกรธจัดจากการถูกทิ้งอาจรับข้อเสนอชั่วคราว แต่บางอย่างผิดแผน อาจมายาเปลี่ยนใจหรือคลารีไปไกลเกินคาดและลงมือคนเดียว ไม่ว่าจะยังไงริชาร์ดหายตัวหลังการพบกันนั้นไม่นาน ขณะที่ตำรวจเตรียมเผชิญหน้าทั้งคู่ คดีพลิกอีกครั้ง นักสืบเอกชนชื่อเควินมอสเดินเข้ามา เขาทำงานให้ริชาร์ดลับๆมาหกเดือน หลังริชาร์ดได้รับการขู่ครั้งแรก มอสเล่าว่าริชาร์ดกลัวถูกฆ่า ให้เขาสอดแนมทั้งคลารีและมายา และขุดความเชื่อมโยงระหว่างทั้งสอง มอสยอมรับว่าเคยตามมายา เห็นเธอพบชายคนหนึ่งในลานจอดรถตอนดึก ชายคนนั้นคือที่ปรึกษาการเงินของคลารี เมื่อตามที่ปรึกษาคนนั้นเขาปฏิเสธแต่ยอมรับว่า ถูกคลารีกดดันให้ย้ายเงินก้อนโตไปบัญชีนอกประเทศหนึ่งสัปดาห์ก่อนริชาร์ดหาย ตอนนี้ตำรวจมี แรงจูงใจวิธีการและความเชื่อมโยงที่ทับซ้อน คลารีมีเงินเดิมพัน มายามีความแค้นทางใจ ทั้งคู่ผูกกันด้วยการพบลับและข้อมูลสอดแนม แต่ยังมีปัญหาหนึ่ง ยังไม่มีศพ ถ้าไม่มีศพอัยการลังเลฟ้องฆาตกรรม แล้วเบาะแสสุดท้ายมา กล้องทางด่วนจับภาพรถอเนกประสงค์ของคลารีมุ่งหน้าไปทะเลสาบห่างไกลในวิสคอนซินคืนที่ริชาร์ดหาย รถลากพ่วงเล็กที่ไม่เคยระบุในการสอบสวน สองวันต่อมารถคันเดียวกันกลับมาโดยไม่มีพ่วง นักประดาน้ำถูกส่งทันที หลังค้นหลายชั่วโมงเจอกล่องโลหะสนิมขนาดใหญ่ จมอยู่ก้นทะเลสาบ ข้างในมีศพห่อผ้าใบพลาสติกและลวด ชันสูตรยืนยันคือริชาร์ดคอลลาเว สาเหตุการตายถูกตีศีรษะด้วยของหนักและถูกรัด กล่องปิดผนึกด้วยโบนเกรดอุตสาหกรรม ลายนิ้วมือของมายาอยู่ที่หูหิ้ว ลายนิ้วมือของคลารีอยู่ที่กลอนด้านใน ด้วยหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ทั้งสองถูกจับ สื่อระเบิดอีกรอบ หัวข่าวประกาศคดีคลี่คลาย แต่เรื่องราวเบื้องหลังฆาตกรรมของริชาร์ดยังคงคลี่ออกต่อไป สิ่งที่เริ่มจากชู้ในสำนักงานกลายเป็นแผนฆาตกรรมที่วางร่วมกันโดยผู้หญิงสองคน ที่อาจเกลียดกันพอๆกับเกลียดผู้ชายที่เคยเป็นของทั้งคู่ เมื่อข่าวการจับกุมแพร่ออกไปทั้งเมืองเดือด เรื่องราวการฆาตกรรมของริชาร์ดคอลลาเวกลายเป็นข่าวครอบจักรวาล ภาพประธานกรรมการบริหารผู้ทรงอิทธิพล ถูกทรยศโดยภรรยาและเลขาออกอากาศราวกับหนังสืบสวน จิตวิทยา ฝูงชนมุงหน้าศาลนักข่าวกางเต็นท์หน้าบ้านทั้งสอง ประชาชนอยากรู้คำตอบ แต่เบื้องหลังตำรวจยังดิ้นรนคลายปมความจริงทั้งหมด หลักฐานในทะเลสาบเชื่อมโยงทั้งคู่กับฆาตกรรม แต่ไม่บอกว่าใครทำบทบาทไหน การห่อศพในกล่องโลหะปิดผนึกถุงน้ำ ต้องใช้การวางแผนแรงและความแม่นยำ ตำรวจต้องการรู้ว่าใครเป็นตัวหลักในการฆ่า ลายนิ้วมือช่วยได้แต่แรงจูงใจและไทม์ไลน์ยังเลื่อนลอย ทั้งคู่มีเหตุผลชัดเจนที่จะกำจัดริชาร์ด ทั้งคู่โกหก ทั้งคู่ทำลายหลักฐาน แต่เชื่อกันว่ามีเพียงคนเดียวที่ลงมือฆ่าจริงๆ คลารีเป็นคนแรกที่แตก เผชิญหลักฐานท่วมท้นและโทษประหารเธอเสนอเจรจาภูมิคุ้มกันจำกัด อยากเล่าเวอร์ชั่นของตัวเองก่อนที่มายาจะบิดเบือน เธออ้างว่าไม่ได้วางแผนฆ่าริชาร์ด แต่รู้เรื่องชู้และการยักยอกเงินหลายเดือนก่อน ริชาร์ดเริ่มย้ายทรัพย์สินออกจากบัญชีร่วมไปบริษัทเปลือกที่เธอเข้าถึงไม่ได้ ยังเพิ่มชื่อมายาเป็นผู้รับผลประโยชน์เงียบในบางทรัสต์ เมื่อเผชิญหน้าริชาร์ดขู่จะตัดเธอออกทั้งหมดถ้าสร้างปัญหา คลารีบอกว่าเธอสิ้นหวัง ไม่อยากเสียชีวิตที่สร้างมา โดยเฉพาะเมื่อรู้ว่าริชาร์ดจะฟ้องหย่า เลยติดต่อมายาไม่ใช่เพื่อฆ่าแต่เพื่อขอข้อมูล คิดว่ามายาจะเข้าถึงได้มากกว่า คลารีวาดภาพตัวเองเป็นผู้หญิงที่ถูกผลักจนมุมถูกทรยศแต่ไม่ใช่ฆาตกร แต่เรื่องของเธอพังทลายอย่างรวดเร็ว บันทึกธนาคารแสดงว่าเธอถอนเงินสดก้อนโต ซื้อพ่วงที่ใช้ลากศพ กล้องจับภาพเธอโหลดพ่วงจากโกดังคืนเกิดเหตุ โบนที่ปิดผนึกกล่องตรงกับยี่ห้อที่เธอสั่งทางออนไลน์ โทรศัพท์เธอปิงใกล้ทะเลสาบ สามนาฬิกาสิบแปดนาทีไม่กี่ชั่วโมงหลังริชาร์ดหาย ปฏิเสธไม่ได้ว่าเธอมีส่วนในการกำจัดศพ ส่วนจะช่วยฆ่าหรือไม่เป็นอีกเรื่อง ถึงคราวมายา ทีมทนายเธอปฏิเสธการเจรจาในตอนแรก แต่แรงกดดันและโอกาสตายทำให้เปลี่ยนใจ มายายอมสารภาพเต็มเพื่อแลกดีล ยืนยันว่าไม่เคยตั้งใจฆ่าริชาร์ด เวอร์ชั่นของเธอชี้ว่าคลารีคือผู้บงการ มายาบอกว่าเธอโกรธริชาร์ดมากแต่ไม่ได้คิดลงมือ เธอเก็บจดหมายอิเล็กทรอนิกส์และบันทึกเสียงไว้เป็นหลักประกันถ้าเขาจะไล่ออกหรือทำลายอนาคตเธอ ไม่เคยคิดว่าจะจบด้วยฆาตกรรม ตามคำบอกของมายา คลารีติดต่อเธอครั้งแรกผ่านจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ปลอมอ้างเป็นผู้แจ้งเบาะแสอาชญากรรมการเงินของริชาร์ด ต่อมาพบกันตัว คลารีสารภาพว่ารู้เรื่องชู้เสนอเงินเพื่อขอความช่วยเหลือ ตอนแรกมายาปฏิเสธแต่คลารีเกลี้ยกล่อมเก่ง นำเอกสารมาให้อ้างว่าริชาร์ดอันตราย มายายอมรับว่าส่วนหนึ่งอยากแก้แค้น รู้สึกถูกทิ้งถูกเหยียบย่ำ แล้วคืนเกิดเหตุ มายานัดเจอริชาร์ดที่สำนักงานเพื่อเคลียร์ ตั้งใจจะเผชิญหน้าเรื่องทรยศ แต่เมื่อไปถึงคลารีอยู่ก่อนแล้ว มายาตกใจริชาร์ดก็เช่นกัน เกิดการโต้เถียงรุนแรง มายาบอกว่าคลารีเป็นคนตีริชาร์ดก่อนด้วยที่ทับกระดาษแก้วหนัก ริชาร์ดเซแล้วล้มศีรษะกระแทกขอบโต๊ะ มายายืนยันว่าเขายังหายใจยังมีชีวิต แต่คลารีตื่นตระหนก เอาถุงพลาสติกคลุมหัวมัดข้อมือด้วยลวด สั่งให้มายาช่วยย้ายศพ มายาบรรยายชั่วโมงต่อมาว่าเหมือนฝันร้าย ทั้งคู่ห่อศพด้วยผ้าใบพลาสติกใส่กล่องโลหะที่คลารีเตรียมมาในพ่วง ขับรถตลอดคืน ถึงทะเลสาบคลารีถ่วงกล่องแล้วผลักลงน้ำ มายายืนตัวสั่นกลัวเกินกว่าจะขัดขวาง ทั้งคู่ตกลงกันว่าจะเงียบและทำลายหลักฐานทุกอย่างที่เชื่อมโยง ตำรวจวิเคราะห์คำสารภาพทั้งสอง ต่างโทษกันว่าเป็นคนลงมือฆ่า แต่เวอร์ชั่นของมายาตรงกับรายละเอียดทางกายภาพที่คลารีละไว้ เช่นการใช้ถุงพลาสติกยี่ห้อลวดลำดับเหตุการณ์ในสำนักงาน ถึงจะไม่มีทางยืนยันได้ว่าใครเป็นคนตีครั้งสุดท้าย อัยการเชื่อว่าเวอร์ชั่นของมายามีข้อขัดแย้งน้อยกว่า คณะลูกขุนใหญ่ฟ้องทั้งคู่ มายาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับสองและทำลายหลักฐาน คลารีถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับหนึ่งสมรู้ร่วมคิดและขัดขวางกระบวนการยุติธรรม การพิจารณาคดีกลายเป็นละครศาลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในรอบหลายปี คำให้การเผยความลึกของการทรยศ ริชาร์ดชักจูงผู้หญิงทั้งสองขณะปกป้องภาพลักษณ์สาธารณะ อัยการโชว์แผนภูมิการยักยอกเงินจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ขู่แบบอ้อมๆภาพถ่ายการพบลับ ริชาร์ดกลัวทั้งคู่แต่ไม่เคยเชื่อว่าพวกเธอจะถึงขั้นฆ่า พนักงานเก่าให้การถึงพฤติกรรมแปลกๆในสำนักงาน ผู้ช่วยคนหนึ่งเห็นมายาออกจากห้องริชาร์ดทั้งน้ำตาเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน อีกคนได้ยินเสียงตะโกนหลังประตูปิด แม่บ้านเก่าของคลารีเล่าถึงสายโทรที่คลารีโวยวายว่าจะถูกตัดออก ชิ้นส่วนปริศนาค่อยๆประกอบร่าง คณะลูกขุนถกกันแปดวัน คลารีมีความผิดทุกข้อหาโทษจำคุกตลอดชีวิตไม่มีทัณฑ์บน มายาหลังให้การซัดทอดและรับดีลถูกตัดสิน ยี่สิบสอง ปีมีสิทธิ์ขอทัณฑ์บนหลัง สิบห้า ปี ห้องพิจารณาคดีเงียบงันเมื่อคำตัดสินถูกอ่าน สื่อประกาศว่ามหากาพย์จบลง แต่บางคำถามไม่มีคำตอบ ทำไมริชาร์ดถึงเก็บความลับมากมาย เขาสงสัยสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือแค่ชอบควบคุม เขาจะยังมีชีวิตอยู่ไหม ถ้าไม่พยายามควบคุมผู้หญิงสองคนที่ไม่มีอะไรให้เสียอีกต่อไป ประธานกรรมการบริหารตายแล้ว เลขาและภรรยาติดคุก บริษัทที่เขาสร้างพังพินาศ แต่เรื่องราวมืดมนซับซ้อนและยากจะลืมยังไม่จบ หลายเดือนหลังคำตัดสินผลกระทบจากการฆาตกรรมของริชาร์ดยังกระเพื่อมต่อไป บริษัทนวัตกรรมคอลลาเวที่เคยรุ่งโรจน์ดิ้นรนหายใจ นักลงทุนหนีบัญชีลูกค้าถูกยกเลิก คณะกรรมการพยายามตัดขาดจากข่าวฉาวแต่รอยด่างลึกเกินทำความสะอาด สุดท้ายบริษัทขอปรับโครงสร้างลดพนักงานนับร้อย มรดกที่ริชาร์ดสร้างความสำเร็จที่เขาโอ้อวดพังทลาย พร้อมภาพลักษณ์ที่เขาปั้นขึ้น แต่เรื่องไม่จบแค่โทษจำคุกหรือสำนักงานที่ปิดตัว ยิ่งสื่อและประชาชนขุดลึกยิ่งเจอชั้นความน่าสะพรึงกลัว นักสืบออนไลน์และพอดแคสต์สมัครเล่นตีฝีแปลงทุก detail เปลี่ยนคดีนี้ให้เป็นหนึ่งในเรื่องอาชญากรรมจริงที่ถูกวิเคราะห์มากที่สุดในทศวรรษ ความสงสัยกลายเป็นความหมกมุ่นขณะที่ผู้คนพยายามคลายปมที่ยังค้างคา หนึ่งในนั้นคือสมุดโน้ตของริชาร์ดที่เห็นในกล้องก่อนตาย สมุดจริงไม่เคยถูกพบ ทั้งคลารีและมายาปฏิเสธว่าไม่ได้เอา ไม่เจอในโกดังหรือสำนักงานใดๆ ตำรวจเชื่อว่ามันมีอยู่จริง และอาจมีข้อมูลสำคัญที่ริชาร์ดอยากให้ใครสักคนเจอ อีกคำถามคือผู้ขู่แบล็กเมลลึกลับเรื่องดีลควบรวม บางคนเชื่อว่าเป็นคลารีแต่ไม่มีหลักฐานชัดเจน บางคนสงสัยว่ามีคนในบริษัทหรือคู่แข่งชักใยให้ทั้งสามคนฆ่ากันเอง จดหมายอิเล็กทรอนิกส์นั้นไม่เคยถูกตามรอยผู้ส่งหายไปพร้อมริชาร์ด แล้วยังมีเควินมอสนักสืบเอกชน หลังให้การในศาลเขาหายตัวจากสาธารณะ ปิดสำนักงานตัดสายโทร นักข่าวตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เหมือนเขาเดินเข้ามาในคดีทิ้งระเบิดแล้วหายไปในอากาศ บางคนเชื่อว่าเขาถูกซื้อตัวให้เงียบ บางคนสงสัยว่าเขารู้มากกว่าที่บอกและหนีไปเพื่อเอาตัวรอด ในคุกผู้หญิงสองคนใช้ชีวิตต่างกันสุดขั้ว คลารีคอลลาเวที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยและสง่างาม กลายเป็นผีในเรือนจำ เก็บตัวปฏิเสธสัมภาษณ์ปฏิเสธเยี่ยม ไม่ยื่นอุทธรณ์ไม่ติดต่อลูกชายที่ย้ายไปอยู่กับน้าสาว เธอหายไปหลังกำแพงคอนกรีตและลูกกรงเหล็ก โดยไม่มีคำพูดใดๆ ส่วนมายาเอลลิสกลายเป็นที่สนใจ เธอให้สัมภาษณ์เขียนจดหมายถึงนักข่าว เสนอข้อมูลลับๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับริชาร์ด บางคนมองเธอเป็นเหยื่อที่ถูกใช้แล้วทิ้ง บางคนมองเธอเป็นคนคำนวณที่เปลี่ยนความทะเยอทะยานในสำนักงานเป็นความหมกมุ่นอันตราย ไม่ว่าสาธารณะจะมองยังไงเธอยังคงอยู่ในคุกรอวันขอทัณฑ์บน ความกระหายคำตอบของประชาชนให้กำเนิดหนังสือขายดีสารคดีหลายเรื่องแม้แต่ซีรีส์ดราม่า แต่ทุกครั้งที่เล่าใหม่ความจริงยิ่งแยกจากนิทานยากขึ้น แต่ละเวอร์ชั่นชูตัวร้ายคนละคนแรงจูงใจคนละอย่างจุดเริ่มต้นคนละจุด บางเล่มโทษความโลภธุรกิจบางเล่มโฟกัสการทรยศทางใจ แต่ไม่มีเวอร์ชั่นไหนให้สิ่งที่คนต้องการจริงๆ คือการปิดบัง หลายปีหลังฆาตกรรม ระหว่างการประมูลทรัพย์สินเพนท์เฮาส์ที่ถูกยึดของริชาร์ด เจอช่องลับหลังกำแพงในห้องทำงานที่บ้าน ข้างในมีกล่องล็อกบรรจุภาพถ่ายบันทึกเขียนมือ และหน่วยความจำแบบพกพา บันทึกวันที่หลายสัปดาห์ก่อนตาย ลายมือยุ่งเหยิงรีบร้อนมักไม่จบประโยค เผยว่าริชาร์ดเริ่มสงสัยว่ามีคนใกล้ชิดอาจในทีมผู้บริหารกำลังจัดแคมเปญทำลายชื่อเสียงเขา เขาพูดถึงบัญชีเงาเงินที่ถูกโอนการประชุมลับ เขียนว่ารู้สึกถูกจับตามองถูกตามถูกชักจูง เขาไม่ได้ระบุชื่อชัดแต่ขีดวงกลมสองชื่อด้วยปากกาแดง C และ N เขาบรรยายทั้งสองคนว่าคาดเดาไม่ได้ กลัวว่าคนหนึ่งอยากทำลายชื่อเสียง ส่วนอีกคนต้องการอะไรที่ใกล้ชิดและอันตรายกว่า ในหน่วยความจำแบบพกพามี voice memo ในอันหนึ่งริชาร์ดพูดว่าเขาเชื่อว่าเขาจะถูกฆ่า ไม่รู้เมื่อไหร่หรือยังไงแต่รู้สึกถึงแรงกดดันที่กำลังจะถึงจุดแตกหัก เขาไม่เชื่อตำรวจไม่เชื่อทนาย บอกว่ากำลังเตรียมข้อความสุดท้ายที่จะอธิบายทุกอย่างถ้าเขาหายไป แต่ข้อความนั้นไม่เคยเสร็จ ตัดจบกลางประโยค ถึงข้อมูลที่เพิ่งพบจะไม่เปลี่ยนผลทางกฎหมาย แต่ทำให้โศกนาฏกรรมลึกยิ่งขึ้น ริชาร์ดเห็นพายุมา เขารู้ว่าคนที่ใกล้ที่สุดกำลังหลุดจากมือ แต่แทนที่จะถอยหรือขอความช่วยเหลือ เขาพยายามเอาชนะพวกเธอ เขาประเมินความรุนแรงของการทรยศต่ำไป เรื่องราวของริชาร์ด คอลลาเว คลารี คอลลาเว และมายาเอลิส กลายเป็นนิทานเตือนใจเรื่องอำนาจการชักจูงและผลของความลับ มันเตือนโลกว่าเบื้องหลังความสำเร็จสาธารณะ อาจมีสงครามส่วนตัวที่มองไม่เห็นจนกว่าจะกลายเป็นความตาย สำนักงานที่ดูหรูหราในตอนกลางวัน อาจเป็นสนามรบของความเคียดแค้นที่ซ่อนไว้ในตอนกลางคืน สุดท้ายไม่มีใครชนะจริง ริชาร์ดตาย บริษัทพัง คลารีเสียอิสรภาพและครอบครัว มายาเสียอนาคต ลูกชายที่ถูกทิ้งไว้เติบโตห่างจากสายตาสาธารณะ เปลี่ยนไปตลอดกาลจากทางเลือกของผู้ใหญ่รอบตัว และคำถามยังคงก้อง ถ้าริชาร์ดยอมรับความผิดเร็วกว่านี้เขาจะยังมีชีวิตอยู่ไหม ถ้ามายาเดินออกมาเธอจะเป็นอิสระไหม ถ้าคลารีเผชิญความเจ็บปวด โดยไม่แก้แค้นชีวิตเธอจะต่างไปไหม แต่ชีวิตจริงไม่มีตอนจบที่สะอาดเสมอไป